สวัสดีครับ รายการเพราะคุณคือที่รักมาพบกับท่านอีกแล้วนะครับ ในวันนี้วันอังคาร ที่ 31 พฤษภาคม มีผมชุมพลเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ แล้วก็ เราพบกัน ผ่านทางเพจ LHM Thailand on the Air ในรูปแบบของไลฟ์สดแบบนี้นะฮะไลฟ์ ซึ่งก็หลายคนอยากจะชมไลฟ์ปรากฏว่า ตอนนี้ อาจจะมีน้อยนิดนะฮะสำหรับผู้ที่เข้าชมก็ยังไงฝากกดแชร์ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ กดแชร์กดไลค์กดหัวใจหรือกดอะไรก็ได้นะฮะที่อยากจะกดนะครับเพราะบางคนก็ ฝากคอมเมนต์ได้บางคนก็ ชมอย่างเดียวนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะฮะแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผมมีหัวข้อถ้าคุณเหนื่อยล้า จงเดินเข้ามา ถ้าคุณเหนื่อยล้าจงเดินเข้ามา ก็อาจจะคุ้นๆกับชื่อเพลงเพลงหนึ่งด้วยใช่ไหมล่ะครับ ชื่อเพลงนั้นก็คือเพลงถ้าคุณเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่า แต่รายการในวันนี้ถ้าคุณเหนื่อยล้าจงเดินเข้ามานะครับก็ขอเชิญเข้ามาพูดคุยกันครับ มาแสดงความคิดเห็นได้มากดไลค์กดแชร์นะฮะกดหัวใจให้กับรายการนี้ก็ได้ด้วยนะครับก็ยังไงฝากคุณผู้ชมที่เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ช่วยแชร์ให้ด้วยแล้วก็ขอทักทายไปยังอีกหลายๆท่านนะฮะที่อยู่ในเพจหรืออยู่นอกเพจด้วยนะครับ คุณฟังครับคุณผู้ชมครับรายการนี้ผลิตโดยองค์การก้าวไปสู่ความสว่างนะครับ ก็มีผมชุมพลเป็นผู้ดำเนินรายการพร้อมทั้งทีมงานนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆที่อยากจะมาพูดคุยกับท่านนะครับ ถ้าคุณเหนื่อยล้าจงเดินเข้ามาแหมเสียดายวันนี้ไม่ได้มี กีตาร์ไม่งั้นจะร้องเพลงนี้สักหน่อยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวไปฟังเพลง จากทางรายการกันก่อนก็แล้วกันจบแล้วเดี๋ยวมาพบกันต่อในช่วงหน้าครับ
หากว่าใครที่ใจเหน็ดเหนื่อยจงกลับมา แบกเรื่องราวมากเกินจะทน จงกลับมา หากความฝันต้องพังทลายจงกลับมา มอบหัวใจวางไว้ให้เรา จะรักษา เข้ามาหา เรา หากไม่รู้ต้องไปทางใด จงกลับมา ไม่มีใครสักคนเข้าใจ จงกลับมา ต้องผิดหวังเพราะใครบางคน จงกลับมา มอบหัวใจวางไว้ให้เราจะรักษา เข้ามาหาเรา สิ่งที่ยับเยิน เราจะสร้างใหม่ เมื่อไรทางไป เรามีเส้นทาง คือไว้วางใจ เราให้ความหวัง เปิดใจอีกครั้ง เราเฝ้ารออยู่ หากไม่รู้ต้องไปทางใด จงกลับมา ไม่มีใครสักคนเข้าใจ จงกลับมา ต้องผิดหวังเพราะใครบางคน จงกลับมา มอบหัวใจวางไว้ให้เราจะรักษา เข้ามาหาเรา สิ่งที่ยับเยิน เราจะสร้างใหม่ เมื่อไรทางไป เรามีเส้นทาง คือไว้วางใจ เราให้ความหวัง เปิดใจอีกครั้ง เราเฝ้ารออยู่ เพราะเรารู้จัก เรารู้จะเป็นเช่นไร เมื่อเจ้าร้องไห้ เราพร้อมจะเช็ดน้ำตา รีบกลับมา เราเฝ้ารอทุกเวลา เพราะเจ้ามีค่า ในสายตาเรา เพราะจะมีค่า ในสายตาเรา สิ่งที่ยับเยิน เราจะสร้างใน เมื่อไรทางไป เรามีเส้นทางแค่ไว้วางใจ เราให้ความหวัง เปิดใจอีกครั้ง เราเฝ้ารออยู่
วันนี้นะครับก็ มีหัวข้อที่บอกไปแล้วนะครับว่าถ้าคุณเหนื่อยล้าจงเดินเข้ามา ก็จริงๆแล้วผมก็ไปคิดถึงเพลง นี่แหละฮะเพลงเพลงหนึ่งที่บอกว่า ถ้าเราเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่า ก็วันนี้เลยอยากจะขอเปลี่ยนเป็นจงเดินเข้ามานะครับจริงๆแล้วเพลงนี้นะฮะต้องขออนุญาตที่จะนำเพลงนี้มาพูดคุยด้วยนะครับเพลงชื่อว่าวันหนึ่งฉันจะเดินเข้าป่าเนี่ยนะครับหรือว่า Into the Woods เนี่ยนะครับก็ เป็นผลงานเพลงนะฮะของคุณ มานะนะครับของคุณแม็กฮะของคุณแม็กเจนมานะนะครับ ก็เขาก็ ทำกันขึ้นมานะครับ มีคุณมานะแล้วก็มี The Unicorn เนี่ยนะครับเขาก็ผลิตแล้วก็เขาก็ arrangement นะครับแล้วก็ทำเพลงกันขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะสำหรับบทเพลงเพลงนี้นะฮะถ้าวันหนึ่งฉันจะเดินเข้าป่าเนี่ยนะครับ ก็ ผมขอพูดถึง เพลงของเขานิดหนึ่งนะครับเรื่องราวของเพลงเนี่ยว่าเป็นที่มาที่ไปยังไงนะครับ ก็เพลงนี้ขับร้องโดยคุณ มานะเจนจาคะเนี่ยนะครับแล้วก็มีคอรัสนะฮะคุณหญิงพรปวีตันกิจจนนท์นะครับแล้วก็มี กีตาร์ครับอะคูสติกกีตาร์ก็มีคุณแม็กนี่แหละฮะที่เล่นไปด้วยร้องไปด้วยนะครับแล้วก็มี electric guitar แล้วก็ วินเซนต์เบสเนี่ยนะฮะก็มีคุณวรเชษฐ์ฐานุพงศ์ ชรัตน์นะครับแล้วก็มี drum เนี่ยฮะกลองก็คือมีคุณ มีศิลป์ภูลสวัสดิ์แล้วก็มีการบันทึก Recording Engineer เนี่ยก็คือคุณจีรศักดิ์ขวัญหวานแล้วก็ mix แล้วก็ทำเป็น master นะฮะโดยคุณบุรินทร์สุภักดิ์ พงกุลเนี่ยนะครับ แม่เขาก็มีทีมงานหลายคนนะครับแล้วก็เนื้อเพลง น่าสนใจครับคุณผู้ชมครับเนื้อเพลงที่บอกว่าวันหนึ่งฉันจะเดินเข้าป่าเนี่ยนะฮะ ก็ มันมาที่เป็นที่มา เรียกว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับหรือไม่รู้จะไปพาดพิงหรือไปอ้างอิงอะไรถึงใครหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะก็ไม่อยากจะไปขุดค้นตรงนั้นแต่ขอพูดถึงเนื้อเพลงที่คุณแม็กเจนจาคะเนี่ยเขาได้ เขียนแล้วก็ได้ร้องเอาไว้นะครับเขาบอกว่าในตอนที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าวันหนึ่งฉันจะเดินเข้าป่า ฉันเจอนก ตัวหนึ่งนะแหมเสียดายที่ผมเองก็ไม่ถนัดร้องนะครับถ้ามีดนตรีก็จะร้องให้ฟังได้นะ <laughs> คือร้องคลอไปแต่ว่าถ้าร้องสดๆแบบนี้ก็คงจะทำให้เพลงเขาเสียหายได้เขาบอกว่าวันหนึ่งฉันจะเดินเข้าป่าฉันเจอนกตัวหนึ่งมันถามฉันว่าจะไปไหน ฉันจึงตอบ อยากไปให้ไกล ไกลเกินกว่าที่ฉันเคยไป โอ้โหก็และนั้นก็จะมี pre-chorus ใช่ไหมที่บอกว่า ถ้าเราเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่า อย่างน้อยก็ไม่ต้องพบเจอคนอะไรประมาณนี้นะฮะก็คือถ้าเราเหนื่อยล้าก็จงเดินเข้าป่าอย่างน้อยก็ไม่ต้องเจอคน <laughs> ก็คือเข้าป่าก็ดีเหมือนกันนะสงบดีแล้วก็มีคอรัสนะครับก็บอกว่า ใจร้ายอย่างเธอเหมือนจะต่อว่าอะไรประมาณนี้ใจร้ายอย่างเธอคนที่ไม่มีน้ำใจ ไม่มีเยื่อใยให้คนเคยรักกัน ใจร้ายอย่างเธอต้องทิ้งให้อยู่คนเดียว เพื่อเธอเหงาขึ้นมาจะได้กลับมารักกันแม่เป็นเพลงที่ ก็ กำลังบอกว่าอาจจะกำลังน้อยใจอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะไปอยู่ในป่านะฮะแล้วตอนข้อที่2เนี่ยนะฮะเขาก็ได้พูดถึงว่าวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าฉันเจอเสือตัวใหญ่โอ้โหไปเจอเสือตัวใหญ่ครับ มันถามฉันว่ากลัวบ้างไหม ฉันจึงตอบว่าไม่เท่าไหร่ยังดีกว่าคนไร้หัวใจ โอ้ ก็เนื้อเพลงเขาก็ว่าไปงั้นแล้วก็มี pre-chorus อีกตอนหนึ่งบอกว่าเมื่อเราปวดร้าวจงเดินเข้าป่าอย่างน้อยก็ไม่ต้องพบเจอคน ก็แล้วก็มีคอรัสนะที่บอกว่าใจร้ายอย่างเธอคนที่ไม่มีน้ำใจ ไม่มีเยื่อใยให้คนเคยรักกัน ใจร้ายอย่างเธอต้องทิ้งให้อยู่คนเดียว เพื่อเธอเหงาขึ้นมาจะได้กลับมารักกัน แค่นี้เองครับเนื้อเพลงก็ไม่ได้ยาวไม่อะไรมากคือเขาพูดแค่ประมาณกี่บรรทัดเนี่ยนะฮะแต่ว่าเพลงนี้โอ้โหทะลุ100 ล้านนะฮะทะลุ100 ล้านวิวเลยเมื่อเขาเอามาลงเป็น เขาเรียกอะไร วิดีโอ YouTube อะไรเนี่ยนะฮะก็มีคนเข้าไปชมเข้าไปฟังเข้าไปร้องกันเยอะแยะมากมายผมเองก็อยากจะเปิดนะฮะแต่ว่ากลัวติดลิขสิทธิ์อะไรประมาณเนี้ยเปิดไม่ได้ <laughs> คือถ้าเปิดก็อาจจะติดลิขสิทธิ์ก็คือพอเปิดไปมันก็เวลาคุณผู้ชมมาชมเนี่ยก็จะไม่ได้ฟังไงคือมันก็เหมือนว่าถูกตัดเสียงไป วิดีโอนั้นหายไปมันก็จะเหมือนว่าไม่มีอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยถ้าอยากจะฟังเองหรือว่าเคยฟังมาแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับหรือว่าไปหาฟังส่วนตัวก็แล้วกันนะครับแต่ว่าเพลงนี้นะครับก็ได้บอกกับเราว่าถ้าเราเหนื่อยล้า จงเดินเข้าป่าอย่างน้อยก็ไม่ต้องพบเจอคนใจร้ายอย่างเธอ แม่คุณผู้ชมครับในโลกนี้ทุกวันนี้ มีคน ใจร้ายมากมายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในที่ไหนๆเนี่ยนะครับในโซเชียลอะไรต่างๆก็มีเหมือนกับว่าจะต้องหรือในการเมืองหรือในอะไรต่างๆนะทุกวงการธุรกิจเลยนะมีแต่ บางทีก็ อะไรนะโกงกัน เขาเรียกว่าทุจริตกันหรือว่าฆ่ากันทำร้ายกันโอ้โหทะเลาะกันยิงกันนะฮะทุกวันนี้มีข่าวเยอะแยะมากมาย เนี่ยนะเราอยู่ในโลกที่แบบมันใจร้ายอ่ะมีแต่คนใจร้ายเพราะฉะนั้น ก็เลยบางคนก็ท้อแท้ใจก็เหนื่อยหน่ายใจเหมือนกันสุดท้ายก็เดินเข้าป่าเพลงนี้เขาก็เลยบอกว่าถ้าอะไรนะถ้าเราเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่า ก็ เป็นบทเพลงที่ดีนะฮะก็แน่นอนนะฮะไม่แน่นะวันหนึ่ง <laughs> วันหนึ่งผมก็อาจจะเดินเข้าป่าเหมือนกันนะครับ <laughs> วันไม่รู้ว่าใครตอนนี้คิดเหมือนอย่างผมหรือเปล่านะอาจจะต้องเดินเข้าป่าอะไรประมาณนี้เพื่อไปอยู่กับธรรมชาติอยู่กับสัตว์ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยโอ้แบบมันสบายอ่ะ เพราะฉะนั้นก็แหมเพลงนี้เสียดายนะฮะที่ไม่ได้เปิดที่เปิดไม่ได้ในรายการนะครับไม่รู้ว่าต้องไปขออนุญาต <laughs> ใครถึงจะเปิดได้แต่ว่าก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันเป็นข้อคิดนะครับแต่ว่าข้อคิดที่ผมอยากจะพลิกกลับมาก็คือนั่นเป็นเรื่องของบทเพลงของคุณมานะเจนจาคะนะครับว่า ถ้า เราเหนื่อยล้าหรือว่าวันหนึ่งอะไรเงี้ยเราจะเดินเขาจะเดินเข้าป่าแต่ว่าวันนี้เรื่องราวที่ผมอยากจะเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดก็คืออยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เข้ามา ถ้าเราเหนื่อยล้าจงเดินเข้ามาไม่ใช่ไปเดินเข้าป่านะครับ เพราะว่าอยากจะเชิญชวนให้คุณฟังลองมาฟังกันดูนะว่าเอ๊ะ ว่า ทำไมต้องมาชวนเชิญ ให้เดินเข้ามานะเข้ามาอะไรเข้ามาที่ไหนเข้ามาหาใครเข้ามาอย่างไร ก็เดี๋ยวมาติดตามรับฟังกันนะ คุณผู้ชมครับในช่วงที่2นี้อย่างที่บอกแล้วว่าเป็นถ้า ท่านเนี่ยมีช่วงเวลาที่เรารู้สึกเหนื่อยล้า จะทำอย่างไรจะเป็นอย่างไรนะครับก็ ในพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยบอกว่าในสดุดีบทที่27ข้อที่5นะฮะบอกว่าเพราะพระองค์จะทรงซ่อนข้าพเจ้าในที่กำบังของพระองค์ในยามยากลำบาก เพราะพระองค์จะทรงซ่อนข้าพเจ้าในที่กำบังของพระองค์ ในยามยากลำบากแหมก็ผมก็ชอบข้อความข้อนี้นะครับพระวจนะของพระเจ้าข้อนี้ด้วย คุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยก็มีช่วงเวลาที่เรารู้สึกเหนื่อยล้านะอ่อนล้าเราทุกคนต้องเคยทนทุกข์ทรมานต้องเคยผ่านวันเวลาที่มันยากลำบาก มาบ้างแหละไม่มากก็น้อย นะครับแต่ว่าในฐานะที่ ท่านในฐานะที่ผมเองก็เป็น คนของพระเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าเป็นลูกของพระเยซูเนี่ยหรือหลายท่านก็เคยคงจะได้ยินนะฮะแล้วก็คงจะคุ้นเคยดีกับคำเชิญชวนที่พระเยซูคริสต์เนี่ยที่พระองค์ได้ทรงตรัสเชิญชวนนะฮะเป็นข้อความที่ดึงดูดใจมากแต่คนเหมือนคนไม่ค่อยสนใจพระองค์บอกว่าบรรดาผู้ที่ลำบากเหน็ดเหนื่อยจงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข และพระองค์ยังตรัสต่อบอกว่าด้วยแอกของเราก็พอเหมาะ และภาระของเราก็เบา นี่แหละครับ ข้อความนี้นะฮะหลายคนไม่สนใจไม่รู้สึกแตะใจอะไรเลยแต่จริงๆแล้วสำหรับบางคนนะฮะเป็นข้อความที่ดึงดูดใจเขามากแล้วก็จนนำให้เขาเนี่ยได้ อยากจะศึกษาอยากจะเรียนรู้อยากจะเข้ามารู้จักกับพระเจ้ารู้จักกับเจ้าของคนที่ตรัสหรือว่าที่พูดประโยคนี้คำนี้นะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมครับบางครั้งเนี่ยสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรา มันมีปัญหามีความยากลำบากมันยุ่งยากเนี่ยและก็รู้สึกเหนื่อยล้าทางอารมณ์ ก็เกิดจากการ เผชิญปัญหาสุขภาพที่ยากแก่การรักษานะฮะหรือบางคนอาจจะสูญเสียคนรักไปหรือบางคนอาจจะประสบปัญหาอื่นๆต่างๆมากมายที่มันทำให้เกิดความทุกข์นะความเจ็บป่วยอะไรต่างๆนะฮะโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายนะดังนั้นเนี่ยในวันที่เราเหนื่อยล้านะฮะและก็ท้อแท้เนี่ยก็ให้เรา ค่อยๆพักนะฮะ ใจเย็นๆอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆวางความ ทุกข์เนี่ยเอาไว้ตรงนั้น แล้วก็ค่อยๆคิด วางแผน แล้วก็แก้ปัญหาทีละเล็กทีละน้อยนะครับ พระเจ้าเนี่ยฟังคำอธิษฐานของเราเสมอครับ พระองค์เนี่ยทรงเข้าใจสภาพจิตใจของเรา อย่าให้ความท้อแท้ความสิ้นหวังหรือว่าความเหนื่อยล้าเนี่ยฮะมีอิทธิพลที่จะทำให้เราเนี่ยออกห่างจากพระเจ้า แต่ว่าเมื่อไหร่นะครับที่เรารู้สึกอ่อนล้าก็อยากจะให้คุณเนี่ยรู้สึกทุกครั้งว่าพระเจ้าเนี่ยนะฮะทรงอยู่ข้างเราเสมอพระเจ้าทรงอยู่กับเราเสมอและพระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของเราตลอดเวลา มีสิ่งดีๆสำหรับเรา ทุกคนที่รอคอย นะฮะ สิ่งดีๆนั้นรอคอยเราอยู่เสมอนะครับก็อยากจะฝากเอาไว้เป็นข้อคิดนะฮะในวันนี้ว่าจงจำเอาไว้ว่าความคิดของเราเนี่ยนะฮะความคิดของเราเนี่ยนะก็กำหนดความรู้สึกของเรา ถ้าเราคิดถึงแต่ความท้อแท้ใจเนี่ยนะครับ เราก็จะไม่มีทางออกจากความรู้สึกนั้น เราก็จะจมอยู่งั้นเราก็จะวนอยู่งั้นเราก็ผ่านเหมือนพายเรืออยู่ในอ่างเนี่ยนั่งอยู่อย่างนั้นคิดอยู่อย่างนั้นแหละนะฮะ แต่ว่าถ้าเราคิดถึง ผู้ที่มีกำลังและก็ผู้ที่มีฤทธิ์เดชอำนาจมากกว่าเราคือพระเจ้าเนี่ยนะครับ เราจะสามารถที่จะออกจากความท้อแท้ใจได้นะครับนั้นก็อยากจะให้การจดจ่อของเราเนี่ยอยู่ที่พระเจ้าอยู่ที่พระเยซูนะครับแล้วก็คิดถึงพระวจนะของพระองค์ ที่เป็นพระสัญญาที่จะช่วยให้เราเนี่ยทำไมฮะมีกำลังใจขึ้นนะครับ คุณผู้ชมครับในช่วงเวลาที่ลำบากเนี่ยให้พระองค์เป็นที่หนึ่งนะครับ ให้พระองค์ทรงเป็นที่หนึ่งและให้ความหวังใจ ของเราไว้วางใจอยู่ที่พระเจ้านะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะพระเจ้ารักเรานะครับ ในยามที่เหนื่อยก็อยากจะบอกว่าในยามที่เหนื่อย พระเจ้าเนี่ยทรงเป็นกำลังให้กับคุณนะครับในยามที่ท้อแท้ พระเจ้าก็ทรงเป็นความหวังของคุณนะครับ แล้วก็ในยามที่กลัวและก็หวาดวิตก พระเจ้าก็ทรงเป็นสันติสุขให้กับคุณด้วยนะครับดังนั้น ก็ฝากข้อคิดเอาไว้ คุณผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์หรือว่าฝากเรื่องราวชีวิตของท่านท่านมีความ เหนื่อยล้าท้อแท้ใจมีความทุกข์ใจอะไรก็แล้วแต่นะปัญหาที่ท่านกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ พระเจ้าช่วยท่านได้นะครับ เราอาจจะช่วยกันได้ก็ลองติดต่อเข้ามาพูดคุยกันนะครับ เพราะว่าอะไรฮะ ผมอยากจะฝากข้อคิดอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของพรุ่งนี้นะฮะหลายคนบอกโอ้ไม่เป็นไรเราชีวิตของฉันแต่จริงๆแล้วเรื่องของพรุ่งนี้เนี่ยไม่มีใครรู้นะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นะหลายคนก็ฝากความหวังฝากชีวิตเอาไว้กับวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้นะฮะแต่ว่าอยากจะบอกว่า เรื่องพรุ่งนี้ไม่มีใครรู้มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้นะครับในพระวจนะของพระเจ้าสุภาษิตบทที่7ข้อที่1เนี่ยก็ได้บอกว่าอย่าโอ้อวดเรื่องของวันพรุ่งนี้เพราะจะไม่รู้ว่าในวันหนึ่งเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไม่รู้จริงๆใช่ไหมใครรู้บ้างใครจะรู้บ้างแหมบางคนอาจจะมีแผนมีแพลนอะไรต่างๆแต่อาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้ แล้วก็จากข้อพระคัมภีร์นี้ที่ได้อ่านไปเมื่อสักครู่เนี่ยก็มีข้อเตือนใจอย่างมีคุณค่านะครับโดยเตือนเราว่าอย่าใช้ชีวิตโดยประมาทก็คือบอกว่าอย่าอวดเรื่องของวันพรุ่งนี้ ข้อนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้เราเนี่ยวางแผนงานสำหรับอนาคตนะครับแต่ว่าเตือนเราเนี่ยให้เราเนี่ยรู้จักที่จะทำวันนี้ที่พระเจ้าประทานให้เนี่ยนะฮะให้ได้ผลสูงสุดและก็ดีที่สุดไม่ใช่รอจนถึงพรุ่งนี้นะฮะ เพราะพรุ่งนี้อาจจะไม่มีสำหรับเรา นะจะว่าแต่วันพรุ่งนี้เลย ชั่วโมงข้างหน้า1ชั่วโมงข้างหน้า4ชั่วโมงข้างหน้า5ชั่วโมงข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราเราก็ยังไม่รู้เลย ดังนั้นพี่น้องครับคุณผู้ชมครับ ท่านอาจจะเคยคิดวางแผนชีวิตเพื่ออนาคตที่ดีกว่าสำหรับคุณหรือครอบครัวของคุณอะไรต่างๆเนี่ยก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่โอเคที่ดีนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยก็ทรงพอพระทัยนะผู้ที่รู้จักวางแผนนะครับแล้วก็ทำด้วยความนอบน้อมด้วยความกตัญญูและก็ด้วยความไว้วางใจในพระองค์ พระหัตถ์ของพระเจ้าเนี่ยก็จะชี้นำอนาคตให้กับคุณอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าในทางตรงกันข้ามพระองค์ก็ไม่พอพระทัยนะฮะการกระทำของคนที่หุนหันพลันแล่นนะครับ คิดเองตัดสินใจเองนะครับดังนั้นเนี่ย หากเราทุกคนเข้าใจความจริงที่ว่าชีวิต บนโลกใบนี้ของเราทุกคนเนี่ยมีเวลาจำกัดนะและพระเจ้าเนี่ยทรงเป็นผู้ที่จะจัดเตรียมให้กับเรามันก็จะช่วยให้เราเนี่ยอยากใช้เวลาที่เหลืออยู่ในแต่ละวันเนี่ยให้มีคุณค่ามากที่สุด และทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับ อยู่ที่เราเนี่ยนะครับ ว่าเราเนี่ยจะบริหารจัดการอย่างไรกับเวลาที่พระเจ้าเนี่ยประทานให้เรา และในสุดท้ายของวันนี้นะครับก็อยากจะฝากข้อคิดเอาไว้ว่าในพระคัมภีร์ตอนนี้ที่ผมได้นำมาแบ่งปันเนี่ยนะครับพระคัมภีร์ตอนนี้ได้เปิดเผยถึงความจริงเกี่ยวกับวันพรุ่งนี้เอาไว้3ประการด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือพรุ่งนี้เนี่ยไม่มีใครรู้ใช่ไหมครับและประการที่2พรุ่งนี้ฝากชีวิตไว้กับพระเจ้าดีกว่านะครับแล้วก็ประการที่3เนี่ยพรุ่งนี้เป็นผลมาจากการตัดสินใจในวันนี้แหละฮะ พระคัมภีร์จึงบอกว่าอย่าโอ้อวดเรื่องของพรุ่งนี้เพราะเจ้าไม่รู้ว่าในวันหนึ่ง จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง คุณผู้ชมครับ แล้วก็สำหรับในวันนี้นะครับ เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับก็คงจะต้องมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ก็ฝากข้อคิดเอาไว้นะฮะ ในวันนี้ก็แล้วกันให้กับคุณผู้ชมทุกๆท่าน ก็ อย่าถ้าคุณเหนื่อยล้า จงเดินเข้ามาหาพระเจ้านะครับหลายคนที่อาจจะถามเอ๊ะจงเดินเข้ามาจงเดินเข้ามาหาใครก็คือไม่ใช่เดินเข้าป่าแต่ว่า อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งแต่ว่า สุดท้ายของชีวิตเมื่อคุณเหนื่อยล้าจริงๆ จงเดินเข้ามาหาพระเจ้านะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการเพราะคุณคือที่รักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านสวัสดีครับ
พรุ่งนี้ เราจะได้พบ อะไร คงมีคำถามมากมาย ที่ไม่อาจรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็น อย่างไร ไม่รู้ เราจะได้พบความสุข หรือเราจะต้องทุกข์เท่าไร คงไม่อาจทำให้เป็นเหมือนที่เรา ตั้งใจ พรุ่งนี้ ถ้าหากจะเจอ ปัญหา ขอฝากให้องค์ พระคริสต์นำพา ให้ผ่านเหมือนใน วันนี้ พรุ่งนี้ แม้ จะดีจะร้าย ไม่หวั่นไม่กลัวแต่ขอวางใจ ให้พระเยซู นำทาง ไม่รู้ เราจะได้พบความสุข หรือเราจะต้องทุกข์เท่าไร คงไม่อาจทำให้เป็นเหมือนที่เรา ตั้งใจ พรุ่งนี้ ถ้าหากจะเจอ ปัญหา ขอฝากให้องค์ พระคริสต์นำพา ให้ผ่านเหมือนใน วันนี้ พรุ่งนี้ แม้อาจจะดี จะร้าย ไม่หวั่นไม่กลัวแต่ขอวางใจ ให้พระเยซู นำทาง พรุ่งนี้ แม้อาจจะดี จะร้าย ไม่หวั่นไม่กลัวแต่ขอวางใจ ให้พระเยซู นำทาง